สวัสดีค่ะ แมทภีรนีย์ในลุคคัมแบ็กร่วมงานอีเวนท์ที่ต่างประเทศ คัมแบ็กกลับมาทวงบัลลังก์นางเอกแถวหน้าของวงการแล้วค่ะสำหรับนางเอกตัวแม่ของช่องสามอย่างแมทภีรนีย์คงไทยเพราะได้ตอบรับเล่นละครเรื่องใหม่แล้ว แถมยังเดินสายออกงานอีเวนต์รัวๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ล่าสุดก็ได้บินลัดฟ้าสู่มาเก๊าเพื่อปรากฏตัวบนพรมแดง ในงานเฉลิมฉลองเปิดตัวโรงแรมชื่อดัง โดยสาวแมทก็มาในลุคเรียบหรูซึ่งแฝงไปด้วยเสน่ห์แบบสาวมั่น ซึ่งก็ได้เอาภาพออกมาให้ติดตามกัน พร้อมแคปชั่นว่า อยากชวนมาพักที่โรงแรมเดียวกัน ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยค่ะว่า สวยจนมองแล้วก็มองอีก เรียกได้ว่าการกลับมาในครั้งนี้สุดปังจริงๆ เพราะมีงานเข้ามารัวๆ ไม่ว่าจะงานละครหรืองานอีเวนต์ก็ตาม แถมแฟนๆยังให้การสนับสนุนดีมาก เพราะมองว่าแมทเรียนรู้ความผิดพลาดจากในอดีต และเปลี่ยนตัวเองไปในทางที่ดีขึ้น หลายคนจึงอยากที่จะให้โอกาสอีกครั้ง เอาเป็นว่ายังไงก็รอชมผลงานละครเรื่องใหม่ของแมทด้วยนะคะ เพราะก่อนหน้านี้ก็ได้ออกมาสปอยว่า น่าจะเป็นแนวที่ทุกคนชอบด้วย และถ้าได้วันออนแอร์เมื่อไหร่เราจะรีบมาอัปเดตให้แฟนๆได้ติดตามกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ